สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการตอนแรกคิดว่าจะมาเก็บค่าคอสของโค้ชตัวนี้นะครับซึ่งผมจะรีวิวในคลิปเร็วๆนี้นะครับซึ่งตอนผมเก็บค่าคอสผมก็อัดคลิปไปด้วยนะครับผมได้เจอกับ rank 1,500 กว่าๆนะครับบอกเลยว่าเก่งมาก no icon no feature นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเก่งขนาดไหนไปครับผม let's go โอเคผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจับคู่แล้วนะครับตามที่ผมได้เกริ่นมาที่หัวคลิปนะครับก็เขาได้เอา รูปแมตช์นะครับไปโพสต์ที่ เขาเรียกว่าอะไรไปโพสต์ในกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าเจอกับ คนนี้แล้วก็ตึงแล้วก็ไม่อยากเจออีกนะครับผมบอกเลยว่าเขาเก่งมากนะครับเขาไม่ใช้ไอคอนแม้แต่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ไม่ใช้ฟีเจอร์เลยนี่ครับเป็น best player ทั้งทีมนะครับแล้วบอกเลยว่าหลังแน่นมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเกมนี้นะครับว่าจะแน่นขนาดไหนจะโหดขนาดไหนนะครับ ผมพูดจริงนะว่าผมเล่นเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ขอไม่อ้างแล้วกันนะครับเพราะหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าผมพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมอ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้นะครับว่าฝีมือผม ไม่ถึงอย่างนู้นนี่นั่นนะครับก็ขอให้เป็นรูปตามรูปเกมแล้วกันนะครับผมก็จะบอกว่าผมสู้เขาไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมันขนาดไหนฮะ ต้องบอกเลยนะว่าไม่มีไอคอนก็เก่งได้ไม่มีฟีเจอร์ก็โหดได้นะครับเคสนี้เป็นตัวอย่างให้กับคนที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่าเพิ่งเล่นได้ไม่นานที่แบบเฮ้ย ผมไม่มีไอคอนผมจะสู้ใคร
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ได้เหรอครับผมไม่มี นู่นนั่นจะสู้ใครได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสู้ได้ไหม ranking เขาขึ้นมาขนาดนี้แสดงว่าฝีมือเขาก็ต้องเก่งมากๆนะครับ โอเคผมเริ่มเกมครับบอลอยู่ที่เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเฮอร์แลนด์ก็ เล่นเป็น ตัวจริงเลยนะครับซึ่ง
Keenly
แมตช์นี้นะครับฮาแลนด์ไม่ได้ลงมาสำรองนะครับของเขานะฮะผมก็ส่งเป็น full icon ลงไปนะครับก็ได้วัดเทียบกันไปเลยนะครับว่ามี full icon ไม่ใช่ว่าจะเก่งเสมอไปนะครับผม
They know it means so much.
เริ่มเกมมาครับบอลอยู่ที่ฮาแลนด์นะ
Between them a great
เนย์มาร์
privilege at being able
ขึ้นหลังมาให้กับเซร์คิโอ รามอสครับ
special
เดวี่
games.
เอ็มบัปเป้ฮะพลิกมาครึ่งมาแล้วครับคืนหลังไปก่อนคิมิช
Simply a monument to the game.
เมสซี่ฮะ คิมิช
So much
เนย์มาร์จังหวะนี้ใจบอลพลาดครับแล้วเป็นเกมสวนกลับของผมฮะขึ้นมาให้กับเฟอร์โดตอเรสครับ แล้วรอโรนัลโดวิ่งมาจังหวะนี้จะพลิกแล้วครึ่ง โดนตัดบอลไม่ได้ครับ บอลยังอยู่ที่โรนัลดินโญ่ครับโอ้แล้วโดนตัดบอลไปฮะ
He's got everything
ผมบอกเลยว่าจังหวะการคึงหรือว่าจังหวะการพลิกของผมทำได้ไม่ดีเลยนะครับเกมนี้นะเอาแล้วจังหวะนี้พลาดครับเฮ้ยหลุดไปแล้วโดนยิงเรียบร้อยครับ1-0เลยครับจังหวะที่บอลส่งไปแล้วมันตัดหลังผมไปถึงเอ็มบัปเป้นะครับ ต้องบอกเลยว่าพลาดจริงๆฮะโอ้โห
Really commit forward.
จังหวะนี้ไม่น่าเกิดขึ้นครับแล้วโดนนำครับ1-0ครับ
Well, that has certainly made things interesting.
เอา เกมยังบุกอย่างต่อเนื่องนะครับฝั่งของผมได้ขึ้นเกมบุกบ้างฮะ
Vieira.
เวลา จ่ายมาโรนัลดินโญ่ครับพลิกครึ่งนี่ไง
He's in! It's anyone's ball.
ครึ่งไม่ผ่านจริงๆครับ เพราะ ด้วยที่เขาเล่นหลัง
Good run,
5ด้วย นะครับบอกเลย
thwarted by an astute piece of defending.
มัน ค่อนข้างที่จะไป
Crowd appreciates good football all round there.
ยากครับตรงกลาง ค่อนข้างแน่นนะครับ จะมากับโรนัลดินโญ่ไม่ผ่านครับเจอราร์ดออกข้างไป ก่อนครับโยน
Gerrard keeps it out wide.
คาฟูขออภัยด้วยนะครับพลิกมาโรนัลดินโญ่ครับ
It's Ronaldinho.
แล้วให้มาที่
Vieira.
โดนอีกแล้วนะครับเวล่าผมอะเข้ากลางแบบเล่นยาก
Hakimi
มากนะครับเพราะเขาเล่นหลัง 5แล้วจังหวะนี้โอ้โหพลาดอีกแล้วครับ
has to get it forward quickly. Through here.
โดนฮาแลนด์สวนมาแล้วโอ้โหกระชากหลบไปยิงด้วยขวานิ่มๆเลยครับ
It's
คือแบบ จังหวะเดียวจริงๆนะครับ <laughs> ผมลากกองหลังขึ้นมานะครับโดนจังหวะเดียว
Oh, the invitation was received with such a clever look,
โดนสวนกลับ เละ ทุกทีนะครับ
and he had that defence in utter confusion.
2-0ครับแต่ว่าผมยังสู้ต่อนะครับบอกเลยว่าไม่ยอมนะครับผมก็ไม่ยอมนะ
That has changed the dynamic somewhat.
ถึงแม้ว่ารูปเกม จะดูเป็นการเสียเปรียบ นิดหน่อยนะครับ
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt
จะมา ติดครับ ตามบอลได้
is how many is coming.
คาฟู
Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances.
ค่อยเลี้ยงบอลขึ้นไปครับ แต่ไม้กับเวล่าครับ
It was probably goal-saving.
โรนัลดินโญ่คริสเตียโนโร นัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
จะไปเองนี่ไม่ผ่านจริงๆ <laughs> คือ แบบ
Crowd clearly like what they just saw.
จังหวะ ผมจะหลอกหรือว่าจะดึงจังหวะเดียวมันไม่ค่อยผ่านนะแล้วก็พลิกนี่โอกาสพลิกสำเร็จคือแบบเป็นศูนย์เลยนะตอนนี้โรนัลโดครับจ่ายมาตอเลสและยิงไม่ค่อยเต็มเท้าครับ
Some real no-nonsense defending. Got away with one there.
จังหวะยิงครั้งแรกของผมก็คือยิงไม่ค่อย
Well, one sloppy lapse like that can do a lot of damage, and it was triggered by
ดีครับตอเลสเข้าเท้า ซ้ายฮะ เดลิกครับ
closing down.
จ่ายมาเทอร์สเตเกนเซกิโอลามอส คิมิช
Kimmich.
เนม่าครับจ่ายมาเอาไม่ถึงครับแต่ว่าไปถึงที่เดวี่ครับ
Half time and still behind.
แล้วบอลล้นมาครับ
Takes up the handle now.
เกมสวนกลับของเราอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายมาที่ตอเลสแล้วบอลไม่ถึงบอลครับตอเลส
Ronaldinho.
เนม่า เขาค่อยๆเซตบอลนะครับดูการเซตบอลของเขาค่อนข้างที่จะแม่นยำและชัวร์ครับแล้วตัวจังหวะนี้พลาดครับ
Mbappe.
ตัดบอลได้
Beckham.
ยังไงครับ
It's Cristiano Ronaldo.
คริสเตียโนโรนัลโด จะมาโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
ไม่ผ่านอีกแล้วครับ ของหลังแน่นมากครับต้องบอกเลยว่าแผนหลัง5นี่คือแบบ การพลิกบอลหรือว่าการคืนบอลทำได้ยากจริงๆนะครับผมต้องพูดเลยว่าผมพลิกไม่ได้นะ
Brings the first half to a close.
แล้วหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห2-0ครับผม มีโอกาสยิงเขาแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วเป็นโอกาสยิงของตอเลสที่
So why
ยิงแบบได้ไม่ค่อยเต็มข้อสักเท่าไหร่นะครับเท้าซ้ายไม่ถนัดนะครับผมเปลี่ยนเอามาคาร์ลฟอร์ดลงมาแทนเฟอร์โดตอเลสครับแล้วมาดูกันนะครับว่าครึ่งหลัง
first half success another short strength.
จะมีการแก้เทคนิคยังไงครับจะพอให้สู้เขาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็คือผมยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะครับคือการที่ ไม่เล่นฟีเจอร์ไม่เล่นไอคอนนี่คือต้องมีความสามารถที่แบบค่อนข้างที่จะเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับเก่งกว่าคนที่เล่นไอคอนอีกน่าจะประมาณ1ระดับนะด้วยค่าพลังนักเตะที่
We're off again. Well, this half might require to produce a plan A, B and C.
ไม่ เวอร์เหมือน ไอคอนกับ ฟีเจอร์นะครับ จังหวะนี้เบิ้ล one two หลุดมาครับแล้วโรนัลโดเนี่ยหักเข้าขวาไม่ได้อีกแล้ว
Leveling the score is easy.
ครับ
That will be the target. Get back on terms and then use that momentum to go again.
ยืนแน่น มากครับกองหลังเขาแบบยืน เต็มสนามเลย ฮะ จ่ายมาแล้วเหมือนล้ำหน้าครับลูกนี้
Referee rightly gives him offside.
โอเคผมล้ำหน้าครับโซแคมเบลเล่นสั้นๆนะ เบคเคนบาวเออร์จ่ายมาให้กับเจอราร์ดครับ
It's Vieira.
เวล่าเมสซี่พลิกมาหลอกได้สวยครับแล้วโอ้โหได้ฟาวอยู่แล้วยังไงครับจังหวะนี้โฉบมาได้ยิงครับโอ้โหจังหวะนี้บอกเลยว่าผมมั่วครับ
Rashford. The second half off to a spectacular start.
มั่วจริงๆครับจังหวะนี้คือแบบ ตอนแรกผมกะว่าจะเคลียร์บอลเอาฟาวแล้วก็ไป ยิงฟรีคิก
You've got to say, the odds on him missing from there were very slim.
นะครับ แต่ว่า มั่วหลุดมาได้ เฉยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
Well, considering he has a bit of a shoot on-sight policy, he was the one player that should have been picked up
ก็ตีตื้นขึ้นมาครับเป็น 2-1 นะครับ สามารถตีไข่แตก ได้ครับ แล้วจังหวะนี้จ่ายบอลมาล้นไปหน่อยครับ
careless and fortunate from where I'm sitting.
โรเบโตคาร์ลอสครับคืนมาให้เบคแฮมครับ
When the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
เวล่า เมสซี่ฮะ จ่ายมาให้กับ
Well, the instruction from the manager would have been go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
แรดฟ อร์ดโรนัลโด พลิกมาสวยครับแล้วจังหวะนี้เนี่ย มันเต็ม <laughs> คือผมพูดตรงๆนี่ครับว่าพลิกแล้วไม่ได้ยิงนะครับ
They should We have got ourselves a game here.
พลิกแล้ว เต็มตลอดเลยครับดูจังหวะการพลิกของ
I think they probably needed a break early in this half just to give them the confidence and belief to push on
ผม ประมาณ 3 ครั้งแล้วครับ พอพลิกไปปุ๊บเจอตัว ซ้อนตลอดนะแผนนี้ต้อง
and look for an equaliser.
ออกข้างก็ยากนะครับต้องแทงทะลุช่องอย่างเดียวนะเล่นสไตล์พลิกน่าจะยากนะครับสำหรับการเจอหลัง5นะครับผมจะไม่อ้างนะครับว่าผม พลาดนู่นนี่นั่นนะครับบอกเลยว่าผมแพ้ผมฝีมืออ่อนเองครับผมไม่อ้างอะไรครับ คนที่จ้องจะด่าผมด่าได้เต็มที่ครับผมไม่ถือเพราะผมอ่อนเองอ่ะก็คือผมแพ้ก็คือคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดแค่นั้นนะครับ
Neymar, and it's played forward.
ผมก็พูดอะไรไม่ได้ฮะเขาต่อให้เขาจะว่าผมกากอะไรยังไงก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่งในคนสนับสนุนให้ผมมีคนดูนะครับจังหวะนี้ครับ
Mbappe spreads it towards the left.
ชนเสาฮะแล้วโอ้ยจากวันพลาดเกือบโดนครับ จะมาที่ เดวิดเบคแฮมครับ
That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
เมสซี่ ลากขึ้นไปก่อนครับกินแดงขึ้นไปฮะโรนัลโดครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
ฝากให้แรดฟอร์ดแล้วจังหวะนี้จะพลิกไม่ได้อีกแล้วครับ ไม่ เหมือนก่อนนะ
Rashford is the guilty party there.
จังหวะพลิกคือ แบบฟุบฟับฟุบฟับหลุดนะครับแต่จังหวะนี้พลิกไม่ได้จริงๆฮะ ยอมครับต้องยอมครับว่ามันพลิกไม่ได้จริงๆฮะ จังหวะเมื่อกี้น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าหรือว่าฟาวล์นะครับผมมองไม่ทันนะครับ เฮสเตเกนครับลูกตั้งเตะจากเทสเตเกน เดลิก
Messi.
จ่ายมาเมสซี่ครับเล่นบอลค่อนข้างที่จะจ่ายบอลแบบชัวร์มากนะครับแล้วจังหวะนี้จ่ายมาไม่หลุดครับ แต่เมื่อกี้นี้โอกาสหลุดสูงเหมือนกันนะเพราะว่า นักเตะเขากำลังจะวิ่งแซงกองหลังผมพอดีนะครับแต่ ว่ากองหลังผมตัวใหญ่
An hour gone in the second half.
กว่าก็เลยเบียดได้ฮะ แต่มาติดครับจังหวะนี้เนย์ม่าร์เดวี่ จังหวะการพลาดของผมนี่คือแบบมันเป็นการพลาดที่แบบ
Neymar.
พลาดง่ายเกินไปนะครับของเขาดูค่อนข้างที่จะพลาดยากนะจากการต่อบอลของเขานะครับค่อนข้าง ที่จะ
Looking to break out here.
เน้นไปที่การต่อบอลซะส่วนใหญ่นะครับจังหวะ นี้
Loose ball.
ไม่ผ่านครับ
Davis.
ผมยอมกองหลังเขาจริงๆครับแน่นมากนะครับแล้วผมก็ไม่นิ่งพอนะครับ
Mbappe. Mbappe.
จังหวะนี้ฮาแลนด์ครับหลุดมาจังหวะนี้จิ้มไปติดเสาแรกครับแล้วโอ้โหตามมาซ้ำด้วยเอ็มบัปเป้ครับผมโอ้โหยอมครับ
Should do it!
จังหวะสู้ไม่ได้จริงๆฮะ
Right at the finish line.
Great reactions in front of goal.
เก มเขี่ย
He just saw what was on.
ของเราครับแล้วโรนัลโด โดนแย่งไปครับ
Look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for reading where he was.
ฮา คิมี่ฮะ จ่ายมาเ ดลิกครับ ค่อยๆต่อบอล ครับฝั่งเขาต่อบอลค่อนข้างชัวร์
Absolutely top notch.
แย่ง บอลยากนะครับ
So the lead now is 2.
การต่อบอลของเขาคือแย่งยากเพราะว่านักเตะที่ส่งไปค่อนข้างว่างเลยนะครับ จังหวะนี้คืนไปครับพลาดแล้วน่าจะคืนเร็วไปหน่อยครับ
It's Rashford.
จ่ายมาโรนัลโดครับพลิกมา
Added on.
ฝากครับแล้วโรนัลโดหลุดจังหวะนี้
Needs to be quick here.
ขอกระชากเข้าไปแล้วยิงด้วยซ้ายเต็มข้อครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห น่าจะตามไม่ทันแล้วครับดูจากรูปเกมตอนนี้นะครับผม แล้วมันหมดเวลาแล้วนะครับมันทดไป3นาทีแล้วด้วยนะครับแล้วจบเวลาครึ่งเวลาหลังเลยครับโอ้โหแพ้ไป3-2นะครับ
In spades, and no one would have argued with a draw.
ก็ต้องบอ กว่า ผม ดีใจนะครับที่ได้เจอกับแรงเยอะๆแล้วก็ไม่ใช้ไอคอนไม่ใช้ ฟีเจอร์นะครับจะได้เป็นการ
Despite the loss, take something
บอกกับผู้เล่นใหม่ได้ว่า ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีนักเตะเก่งๆนะครับฝีมือเราเข้าใจนักเตะ
out to you
เรารู้สไตล์การเล่นของนักเตะดีก็คือเราสามารถสู้ได้นะครับ
Thanks for your company, Jim, and a
ก็เป็นแนวทางให้ กับผู้เล่นใหม่นะครับผมคิดว่าคลิปนี้ก็คงจะ เป็นคลิปที่ดีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับจะได้ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะนะครับก็ จริงๆนักเตะมันเก่งมีผลจริงนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีผลที่สุดก็คือตัวเรานะครับจะเล่นนักเตะคนนี้ได้เข้ามือขนาดไหนนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับต่อให้จะมีคนด่าผมมากแค่ไหนผมก็บอกเลยว่า ผมก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าผมสู้ไม่ได้นะครับผมพูดอะไรก็ผิดแน่นอนนะครับไม่เถียงไม่พูดดีกว่านะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงไฮไลท์นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so